TWZ Store สวัสดีค่ะ เคยไหมที่คุณออกไปข้างนอกแล้วแบตมือถือหมดหาที่ชาร์จไม่ได้ วันนี้ TWZ Store ขอนำเสนอ TWZ PB ยี่สิบสอง แบตสำรองความจุ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์สีสันสดใสพกพาสะดวกและที่สำคัญมีสายคล้องด้วยค่ะ TWZ PB ยี่สิบสอง แบตเตอรี่สำรองขนาดพกพา มีความจุถึง สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์แสดงสถานะการใช้งานด้วยไฟ แอล อี ดี มีสายคล้องเพื่อความสะดวกและยังพกพาง่ายอีกด้วย TWZ PB ยี่สิบสอง มีสี่สีให้เลือก สีดำ สีเขียว สีเหลือง และสีชมพู ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชัน TWZ Store หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 สอง สอง